เข้ามานั่งข้างในเลย
เราบินลง
เอาเนี่ย <laughs> บินรถ <laughs> เดี๋ยวนั่งตัวนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย มีห้อง โอเคเดี๋ยวเชิญเลยครับ มาจากคนครับเนี่ย หลายคน เดี๋ยว เข้ามานั่งข้างในก็ได้ครับมันมีโซฟานั่งอยู่ครับไม่ต้องไปนั่งอัดกันครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เป็นอย่างเมารถเตี่ย แม่เมารถบ่ ลุกลุกไหวบ่ ไป ถ้าอ่าถ้าค่อยยังชั่วจังหน่อยละกันข้างในเด้อจ้ะ ครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้ครับของน้องธนชพรนั่งในแหละเซ็นเอกสารครับ
โอนตินสามใช่ไหม
วันติดสามแก้ว ตัวเล็กระวังมันร้อนนะลูก
ขอ เอาไปไหนคนหน่อยเนี่ยค่ะ
อีกไม่
คนหน่อยไหมค่ะเอาอันนี้กินน้ำกันกันเลย
บอแยกแก้วไผ่แก้วมันนี่แหละ
กินบ่ดี
ตัวเล็กระวังนะ มันร้อนนะลูก <laughs> เป็นอย่างขึ้นนาบูดทะละ เนี่ย <laughs> ขึ้นนาบูดแทะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนอกเลยครับ ทางนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับพอดีรถจอด แล้วก็เดี๋ยวธูปนะครับแบ่งเป็นห้ากับเก้าดอกนะครับแบ่งเป็นห้ากับเก้าดอกก็ใครจะไหว้ห้าไหว้เก้าก็แบ่งกันไหว้ก็ได้ครับ ห้าดอกจะอยู่ฝั่งขวามือนะแล้วก็ เก้าดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มาแบบอบอุ่นมากเลยน่ารักดี ตรงนี้ครับอธิษฐานเลยนะ กับตรงนี้เลยครับผม เอาวางไว้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย โอเคครับ อืม ไปแล้วก็ทีนี้เดี๋ยว ไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปที่รถกันรถจะถูกย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะติดติดกันนั่นแหละ ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปครับเดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ใครจะถือกุญแจครับ นี่ ต้องใช้กำลังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหนักหนักทองหนักทอง อันนี้ นี่ครับ ถ่ายด้วยกันครับใครจะถ่ายบ้างครับมาถ่ายรูปด้วยกัน ได้ครับ ขยับ ถ่ายด้วยกันเยอะๆครับขยับพื้นที่เผื่ออย่างเยอะเลย แม่จ๋าเดี๋ยวแม่มายืนฝั่งนี้ก็ได้แม่จ๋า เนี่ยแม่ยืนตรงนั้นแหละอ่ายืนแยกด้านซ้ายด้านขวานะครับ มาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้มาฝั่งน้องด้วยครับ โอเคตัวโอเคตรงนั้นแหละครับนี่ได้เลยนี่ จ้า ยังว่างนะตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ได้เลย แล้วฝั่งนู้นด้วยก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวต่ายรบกวนขยับมาฝั่งนี้ขยับมาต่ายนิดนึงครับ ครับ
ลุงแนบลุงแนบเอาลุงแนบหันหน้าไปเบิ้งคุณแม่ลุงแนบหันหน้า
พ่อเดี๋ยวพ่อขยับมาตรงตรงดอกไม้นะครับ โอเคครับผม อ่ะนี่
ไอ้ยิ้มมานี่ ไอ้ยิ้มมานี่
เอาละ เอา อ่ะเตรียมนะครับเตรียมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองตัวเล็กฝั่งนี้ลูก วิว <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวกดไลค์นะครับเดี๋ยวกดไลค์นะแบบนี้มองกล้องนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองครับกดไลค์แบบนี้ครับหนึ่งสองค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถนะครับ โอเคครับรวยๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวกุญแจเดี๋ยวเปิดประตูให้กุญแจอันนี้มันก็จะเป็นรีโมทนะครับเวลาเปิดปิดประตูเราก็ กดล็อกที่เป็นรูปแม่กุญแจล็อกอะครับ มันจะเป็นล็อกประตูแล้วก็เปิดประตูก็คือจะเป็นที่แม่กุญแจอ้าออกอะครับ
สวยมากเลย รถพี่สกรีนสวยมากเลย
ครับเดี๋ยวคุณพ่อเชิญนั่งที่รถเลยครับผม
พอขึ้นนั่งเลยเนี่ย
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลย
พอขึ้นนั่งเลย
ขยับเบาะนิดหนึ่งไหมได้ไหมเดี๋ยวผม ขยับเบาะนิดหนึ่งไหมครับโอ้แป๊บหนึ่งนะโอเคครับผม
พอยกขึ้นแล้วก็เอาใส่ของพวงมาลัย
จ้ะ พินิจพินิจ ผมวางเก็บโบเลยก็ได้
ไหนพี่อีกพี่อีกมามาดูเห็นไหม อุ้ยบ้านหนูสวยแม่จ๋าพี่ด้าเห็นไหมพี่ด้าเขาสวยแล้วตัวเองหน้าหักแค่แม่
นะเดี๋ยวต่ายถือพานให้ครับเดี๋ยวพ่อเอาดอกไม้แขวนนะครับ
ยิ้มอย่างเดียวเอายิ้มสวย
เนี่ย ที่เป็นช่อคุณพ่อวางไว้ด้านหน้าครับที่เป็นพวงก็แขวนตรงนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้แทน
แขวนเลยครับผม ที่เป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้า
ๆสวยนะ
ครับ
เออสวยเฮ้ยยิ้มสวยแม่เฮ้
อันนี้ของน้องเอาใส่ในหนัง
อ่าเตรียมมาเองด้วยเฮ้ยทำไมดอกดาวเรืองลูกค้าสวยกว่า <laughs> โอเคแล้วทีนี้คันนี้ใครเป็นคนขับกลับครับ
อัน พี่ค่ะ
กับพวก
พี่
อ่าพวกเกียร์เกียร์ธรรมดาพวกเกียร์อะไรเงี้ยได้ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวเกียร์นิดนึงมันจะเป็นไอตัวเรื่องเกียร์ถอยหลังครับตัวเกียร์ถอยหลังอะครับตัวหกเกียร์เคยใช้ไหมครับ
จ้ะ เคยใช้ค่ะ
เคยใช้เนาะแต่ทีนี้นี่เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ มันต้องแบบนี้
อ๋อกดตัวนี้
ใช่ครับ
กดดึงตัวนี้แล้วก็
ใช่ครับ มันถึงจะเป็นเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ อ๋อถ้าไม่กดบ่เป็นแล้วเวลาเขาสิลงก็กด
ถ้างั้น ใช่ครับ ไม่ต้องดีดออกเลย
อ๋อค่ะ
ครับ ทำเฉพาะแค่ตอนที่จะเข้าเกียร์ถอยหลัง
ปล่อย
แค่นั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทีนี้พวกอ่าเปิดแอร์ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นตัวนี้
จ้ะ
ได้เนาะเปิดแอร์
จ้ะ
เปิด น้ำยาแอร์ตัวนี้เย็นมากเย็นน้อยนะครับอันนี้ก็ปรับทิศทาง นะครับแต่ว่าทีนี้คือเวลาใช้ดูนิดนึงนะครับตัวนี้มันต้องขึ้นเป็นไฟสีขาวนะ ขึ้นเป็นไฟสีขาวถ้าสมมติว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยมันจะออกแต่ลม
จ้ะ
พอบางทีลูกค้าเอารถไปล้างอะไรแล้วไปเช็ดโดนอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นการปิดอย่างเงี้ยนะครับนี่
อ๋อค่ะ
นี่ดูนิดนึง ครับก็จะประมาณนี้แหละ และทีนี้ ไอ้ตัว ตัวฝาถังตัวฝาถังน้ำมันนะแป๊บหนึ่งโอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> โอ้ยเกือบเนาะ ชุดเท่เด้อ โอ้ยตัวขึ้นหลอดเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ ตัวฝาถังนะครับตัวฝาถังตัวนี้เดี๋ยว เนี่ย
ตัวนี้น้ำมัน
ครับ
อันนี้กระโปรง
น้ำมัน จากฝากระโปรงเติม
อันนี้อีหยังนี่ค่ะ
เติมน้ำมันดีเซลเติมได้ทุกชนิดเลยนะที่เป็นดีเซล
จาก B B เจ็ด ดีเซลเฉยๆก็ได้
ใช่ครับตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราบรรทุกของใช่ไหมครับหน้ามันโดดให้เรา
อ๋อปรับไฟ
กดปรับตัวนี้ครับมันเป็นตัวปรับระดับของไฟหน้า
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟก็ตัวนี้
ลองเอากุญแจมาเสียบเบิ่งก่อนได้ปะ
ไฟหรี่ ไฟหน้า ได้ครับเนี่ย
ไม่น้องกดไม่ได้ น้องห้ามกดนะ แม่ไม่ให้น้องกด
เนี่ย เนี่ย
จ้ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหรี่
จ้ะ
ไฟหรี่ไฟหน้าไฟตัดหมอก
จ้ะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวค่ะ
เลี้ยวขวาก็ตัวนี้
จ้ะไม่มีน้ำฝนเนาะ
ครับ ครับผม
คนนี้กดก็ได้
เรียบร้อยละ ไป เรียบร้อยโอเคพ่อเดี๋ยวปิดประตูเลยครับ กี่โมง
สามสิบเก้าเหลืออีก
ตอนนี้เหลือกี่นาที
เหลืออีกสี่เออสามนาที
สามนาทีประมาณสัก เหลือนาทีนึงค่อยสตาร์ทเครื่องแล้วก็ออกก็ได้ครับตอนนี้ก็อย่าพึ่ง ไอ้ข้างหน้าก็ทำประตูเวลาเรารถไปล้างเข้ามาก็เปื้อนดิ ไม่เสร็จไม่แล้วจักที เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ดูเวลาตามโทรศัพท์นะครับจะได้นั้นนิดนึง โอ้โหแสดงว่าร้อนมากเลยนะตัวเล็กน่ะ
แมวห่าง
โอ้
ผมหลายจ้าผมหลาย
นั่นล่ะไม่ไม่เหมือนคนขาย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่ละ
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดสามเจ็ดได้ครับสตาร์ทเครื่องรอเลยก็ได้ครับจะได้ไม่ร้อนโอเคครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เลยนะครับ เดี๋ยวปิดประตูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะระวังนะระวังนะ มีผมไหมพี่นิด ทู ใบแจ้งหนี้ รายได้ไม่มีมีแต่รายจ่าย ชอบดีมีคืน เอาไปลดภาษีนะใครที่เสียภาษีเยอะ สังเกตดูนะครับด้านหลังวันนี้รถใหญ่เข้าเยอะมากสองวันแล้วนะ มหากรรมเช็คระยะหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้แบบจนหางไม่มีที่จอดแล้วอะ รถเล็กก็เยอะรถใหญ่ก็เยอะอีก เอาเฮ้ยฮีโน่เข้าเช็คเลย <laughs> เฮ้ยฮีโน่เข้าเช็คฮีโน่เข้าเช็ค ไปแล้วคนนี้ขับรถเก่งนะคนนี้ขับรถเก่งขับรถเก่ง ไปแล้ว ไปพี่นิดขอบคุณครับผม